เอ๊ะ ยังไง เกิดอะไรขึ้น บอสโจเข้ามาตอบคอมเมนต์แฟนคลับ FC ที่เข้ามาถามหาบ่าวโทนคนเลี้ยงช้าง บอสโจเขามาตอบแบบนี้หมายความว่าอย่างไร ครับ สวัสดีเนาะครับผม พบกับช่องบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้เนาะครับผมเนาะ บ่าวอีสานกะไปเห็นโพสต์หนึ่งของทางบอสโจนั่นแหละพี่น้อง บอสโจได้โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวของบอสโจเอง หนุ่มโจ ยมนินทร์ นามวงศา สาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วมีคอมเมนต์จาก FC ท่านหนึ่ง เขามาถามถึงบ่าวโทนคนเลี้ยงช้างเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นได้มาคอมเมนต์ถามว่า โทนคนเลี้ยงช้างออกแล้วบ่บอส ก่อนเปิดวงคือเห็นมาแล้ว มามื้อเดียวหายเลย สงสัยครับ ตอบแหน่ ว่าซั่นพี่น้อง หลังจากคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะ ของแฟนคลับ FC ท่านนี้คอมเมนต์มาไม่ถึง 1 นาที ทางบอสโจได้มาตอบคอมเมนต์นี้พี่น้อง บอสโจตอบว่า ไปหาเงินมาใช้หนี้ผมอยู่ครับพี่ช้าง ซึ่งยิ่งสร้างความสงสัยให้กับแฟนคลับมากยิ่งขึ้นพี่น้องว่า บอสโจเข้ามาคอมเมนต์แบบจริงจัง หรือเข้ามาคอมเมนต์แบบเล่นๆ แต่เบิ่งจากเนื้อหาแล้วพี่น้อง น่าจะไม่ใช่เรื่องเล่นนะครับผมเนาะ เพราะว่าที่เราไม่ได้เห็นทางคนเลี้ยงช้างตั้งแต่วันเปิดฤดูกาลนะครับผมเนาะ ก็สามารถเป็นสิ่งยืนยันได้พี่น้องว่าคำพูดบอสโจ คอมเมนต์ของบอสโจอาจจะเป็นจริงก็ได้ เพราะมีการถามหาคนเลี้ยงช้างแทบทุกไลฟ์สด แทบทุกคลิปว่าคนเลี้ยงช้างไปใด คนเลี้ยงช้างไปใด ก็มีแฟนคลับ FC ที่อาจจะพอรู้เนาะครับผมเนาะ หรืออาจจะได้ยินผู้ใดเว้ามาพี่น้องว่าคนเลี้ยงช้างไปนู่นไปนี่ไปนั่นนะ ณ ตอนนี้ แต่ก็เป็นแค่ข่าวลือพี่น้อง เมื่อเห็นคอมเมนต์ที่บอสโจมาตอบมื้อนี้ บ่าวอีสานเชื่อว่าแฟนคลับ FC น่าจะมองไปในทิศทางเดียวกันแล้วล่ะพี่น้องว่า น่าจะเป็นที่แน่นอนแล้วว่าทางคนเลี้ยงช้างเองฤดูกาลนี้อาจจะเนาะพี่น้อง บ่าวอีสานใช้คำว่าอาจจะไม่ได้ไปต่อหรือขอพักในฤดูกาลนี้ก่อนหรือว่าอย่างไร ซึ่งบ่าวอีสานจำได้พี่น้อง คลิปล่าสุดที่บ่าวอีสานเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับคนเลี้ยงช้างลงไปนั่นคือ วันที่ 16 17 นะครับผมเนาะ ถ้าจำบ่ผิด คนเลี้ยงช้างเข้ามาที่โดม แล้วเป็นทางช่องพ่อกานต์ชัยได้ถ่ายคลิปนั้นลงเนาะพี่น้อง เราได้ฟังคำยืนยันจากทาง บ่าวโทนคนเลี้ยงช้างในมื้อนั้นว่าพร้อมที่จะเดินไปต่อกับองค์กร บ่ได้ลงแน่นอนว่าซั่นพี่น้องในคลิปนั้นเนาะครับผมเนาะก็เฮ็ดให้แฟนคลับ FC ที่มีความชื่นชอบในโตของทางคนเลี้ยงช้างเอง แฟนคลับ FC ของคนเลี้ยงช้างเองรู้สึกอุ่นใจนะครับผมเนาะที่เห็นคนเลี้ยงช้างกลับมาในวันนั้น แต่หลังจากคลิปนั้นพี่น้องหลังจากมื้อนั้น เราไม่เห็นคนเลี้ยงช้างอีกเลยบ่เห็นคนเลี้ยงช้างในคลิปใดอีกเลย แม้แต่วันที่ซ้อมอยู่ที่โดมก็ไม่เห็นคนเลี้ยงช้าง ในวันที่ไลฟ์สดแมวล่ากะบ่เห็นคนเลี้ยงช้างนะพี่น้องก็เลยเกิดคำถามว่าคนเลี้ยงช้างหายไปไหนณขนาดนั้น เพราะมีคำถามมากมายในไลฟ์สดจากแฟนคลับ FC คนเลี้ยงช้างหายไปไหน คนเลี้ยงช้างหายไปไหนนะครับผมเนาะกะบ่ได้รับคำตอบณมื้อนั้น ตอนนี้ก็ยังคลุมเครืออยู่พี่น้องว่าตกลงแล้วคนเลี้ยงช้างไปต่อ หรือไม่ไปต่อหรือขอพักก่อน หรือจะเป็นเหมือนที่บอสโจเข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ของเจ้าของ พี่น้องมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจั่งใดพี่น้อง สามารถคอมเมนต์ใต้ทางคลิปของบ่าวอีสานเลยเนาะครับผมเนาะ มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่ายังไงกันบ้าง บ่าวอีสานมีคลิปวันที่ทางคนเลี้ยงช้างเข้ามาที่โดมและพ่อกรรชัยถ่ายไว้ก็อยากให้พี่น้องได้ฟังคำจากปากของคนเลี้ยงช้างเองในวันนั้น ได้ตอบพ่อกรรชัยว่าจั่งใดพี่น้องในมื้อนั้นของทางคนเลี้ยงช้างเอง อยากพี่น้องไปเบิ่งคลิปนี้พร้อมๆกันนะครับผมเนาะก็ยังเป็นกำลังใจให้คนเลี้ยงช้างเสมอเด้อไปดูคลิปพร้อมๆกันครับผม
บ้านเอกสารเขาอาจจะส่งมา
อยู่บ้านตลอดเลยใช่ไหมนี่ไม่ได้ไปไหนเหรอ
ไม่ได้ไปไหนครับ
เฮ็ดเวียกบ่
ครับไปกรีดยาง
นี่โอ้ยแบบคือหลาย
จริงๆเพราะว่าช่วงปิดฤดูกาลก็ไปทำงานสวนที่บ้าน
กรีด กรีดยาง
ใช่
30เท่าไหร่เดี๋ยวนี้ยางน่ะ31เหรอ
สาม35 30
โอ้แพง
บางมันจะมีบางที่ที่เป็นสามยางประมูล35 36
บ้านพี่น่ะ31 32
ครับ
ไม่นานนะครับพี่น้อง
โอ้คล้ายๆเท่าๆกันแหละพี่
อืมหล่อกว่าเก่าเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
นี่เอาจะ
ขาวขึ้น
ขาวหรือดำขึ้นเออแสดงว่าไม่มีอะไร
ไม่มีไม่มี
กรีดยางทำงานไม่ได้ตากแดดเด้
ทำงานกลางคืนดิ
กรีดแต่ตอนคืนเด้
ไม่ถึงกับว่ากลางคืนเพราะว่าที่นั่นคือช้างมันเยอะ
โอ้เขาให้เก็บกลางเวรเอา
เรา เราต้องใช้กลางวันด้วย
กรีดกลางคืนไม่ได้
ใช่
ไม่งั้นก็จะชื่อช้างทำไมล่ะเนาะ
เออเป็นเพื่อนกันแท้ๆเคลียร์กันไม่ได้เหรอ
เคลียร์ไม่ได้ครับผม
เคลียร์กันไม่ได้ครับเคลียร์กันไม่ลงตัว
เคลียร์บ่ได้เคลียร์บ่ได้ถ้าเคลียร์ได้ก็คือ ถ้าเคลียร์ได้ก็คือเว้ากันรู้เรื่องแล้ว
ปีนี้พี่ช้างก็สังกัดสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
ครับ
ตลกวงใหญ่นะครับ รับรองว่าขี้แตกขี้แตนแน่นอนเลยครับ
<laughs> เอ้ยพี่ก็หยองเกินไป
เอา
เราจะเจอกันทุกวันนะตอนเนี้ย
เออ คลิปเคิร์ฟก็ไม่ได้ถ่ายเลยใช่ไหมช่วงเนี้ย
ไม่เลยครับผม มีแต่คนว่าเอาผมคือเงียบแท้
อืม
อยู่ที่บ้านมันไม่ค่อยมีสัญญาณ
สัญญาณเหมือนกันเลย
ใช่เพราะว่าโทรศัพท์เวลาเราไปสวน มันไม่มีสัญญาณ ก็เลย
นี่มาแล้วก็ไม่ได้กลับเลยใช่ไหมที่นี่มาประจำกันเลยใช่ไหม
ไม่ได้กลับมาประจำการเลยครับผมเสร็จแล้วก็ เตรียมพร้อม on tour
มีแต่คนทักมาเอ้าพี่ช้างไม่ไปนะพี่ช้างออกแล้วยืนยันจากปากพี่ช้างนะครับว่า
ตัวผมไม่ได้ออก
ยังอยู่
ยังอยู่ครับผม
ยังอยู่นะครับเพราะว่าติดภารกิจนิดหน่อย
ครับ
นะครับนั่นคือเฮ็ดเวียกอยู่บ้านกรีดยางขาย
ถูกต้องแม่น
จ่ายค่างวดรถครับผม
อู้ถูกต้องเลยครับผม
<laughs>
หลายอย่าง
ยังอยู่นะครับยังอยู่
ยังอยู่เพราะว่า
ไปต่อนะครับเพราะว่าหนี้สินภาระเราก็เยอะเนาะ
ใช่
อยู่บ้านมันก็พอกระเทินเฉย
ครับเพราะว่าอันที่จริงคือ มันเป็นเขาเรียกว่าภาระ
ๆใช่ใช่ใช่
ภาระของเรา
ภาระแต่ละเดือนเนาะ
มาใช่ครับผม
ถึงแม้เราจะพักงานแต่หนี้มันไม่พักนะ
แต่ ใช่แล้วก็ตัวเราก็ต้องเดินต้องหาเหมือนเดิมครับผม
เราต้องหาไอ้นั่น อืมสุดยอดครับ
ดู <laughs> ขอบคุณครับบ่ได้ไปไสครับผมไม่ได้ไปไหนนะครับเพียงแต่ว่าคือตอนผมอยู่บ้านผมไม่ค่อยได้เล่นโซเชียล
ฟังจากปากพี่ช้างนะครับผม อืม ครับแล้วก็ไม่มีสัญญาณด้วยอืม
ใช่ คือถ้าใครไม่เชื่อลองไปได้ที่นั่น
อืม
<laughs> มันติดป่าสงวนด้วย
ก็สิมีแต่สร้างอะไร เนาะ
มันมีแต่ป่าสงวนครับ
อืมเอา